เช้าวันนี้ <coughs> ตรงวันที่ อาทิตย์ที่หนึ่งเดือน ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรงนะแล้วก็เป็นวันขึ้นหนึ่งค่ำ เดือนหนึ่งหรือเดือนอ้ายนั่นเอง พุทธังธัมมังสังฆังนะพุทโธธัมโมสังโฆ นิสมักนังเสโยใครควรก่อนแล้วค่อยทำดีกว่า ตอนนี้เราพ่อมาเก็บภาพที่ ท่านเริ่ม <coughs> ก่อสร้างนะ ก่อสร้าง สถานที่เป็นอนุสรณ์ สำหรับจะเก็บ อัฐิ เรียกว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นเอง หลวงปู่บัวเฮือง ธรรมจาโร อยู่ที่วัด บุพวนารามบ้านห้วยดอกไม้ตำบลวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬ อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬเนาะ หลวงพ่อเดินทางมาแต่เมื่อวานวันนี้เป็นวันครบรอบ ครบรอบร้อยวันด้วยแล้วก็วันวางศิลาฤกษ์ อันนี้คือวันวางศิลาฤกษ์เนาะ นี่คือสถานที่ ที่ก่อสร้างเป็นบริเวณ อันนี้บุคคลคนหนึ่งล่วง ล่วงลับดับไปเรียกว่า ศัพท์ภาษาที่ต้องพูดก็มาถึงท่านมรณภาพท่านละสังขารไปแล้ว หลวงพ่อคุ้นเคยท่านเป็นอย่างยิ่ง คุ้นเคยมากๆเลยก็เที่ยวไปเที่ยวมา หลายๆหลายๆอย่าง หลวงพ่อก็เลยมาเก็บภาพ นะคือ พิธีวางศิลาฤกษ์เจดีย์ อาตมยตาโชติคุณ วัดบุพาวนารามบ้านห้วยดอกไม้ตำบลวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะ วางศิลาฤกษ์ ดวงวางศิลาฤกษ์จีเขาจะเจดีย์อตมยตาโชติคุณ วันอาทิตย์ที่หนึ่งเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดจุดศูนย์เก้า น เป็นราชาฤกษ์วัดบุพาวนาราม แล้วก็มีแม่ชีสุกัญญาพรมดา แล้วก็ มีปณิตา หลวงพ่อ อุทานะผู้จัดทำนอสอนนอสอ ปณิตา อุทาผู้จัดทำ หมายถึงว่าหลวงพ่ออ่านตามนี้เนาะอ่านตามนี้ อันนี้แหล่งที่ที่ที่จะวางศิลาฤกษ์ หลวงพ่อก็เลยมาร่วมงาน มาร่วมงาน คือปกติก็ไปมาอยู่แล้วแหละหลวงพ่อไปมา ไปมาหาสู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ช่วงที่ท่านอาพาธอยู่ วันนี้ก็กล่าวถึงท่านมากๆหน่อยที่ว่าท่าน มาสร้างคุณงามความดีตรงนี้ ทีนี้ ทิ้งไว้แต่ผลงาน ทิ้งไว้แต่คำสอนนะเนาะ ทิ้งไว้แต่คำสอน เป็นเฉกเช่นนี้แหละ เฉกเช่นนี้ ต่อไปก็จะโดดเด่นในตรงนี้ จะโดดเด่น อันนี้วางรากฐานแล้ว วางฐานแล้ว อย่างนี้ ผู้อยู่เบื้องหลังเท่านั้นแหละผู้อยู่เบื้องหลังก็ทำ ทำกันไปรวมทั้งหลวงพ่อด้วยนะ ถ้าไม่มีนั่นนะก็ ไม่ไม่มีการเสียสละนะ ก็ไม่ได้มาแสดงออก ไม่ได้มาแสดงออก แต่ในเมื่อมาแสดงออกแล้วเราได้อะไร เราได้ความ ได้ความดีใจไงได้ความอิ่มใจ เมื่อคืนนี้ก็นิมนต์หลวงพ่อเทศ ก็เทศก็เล่าเรื่องเดิมๆมันให้ฟัง นะเป็นอย่างนี้ เรื่องเล่าเรื่องเดิมๆกล่าวถึงคุณงามความดีผู้ทำไปแล้วกับผู้ล่วงไปแล้ว แล้วเรามีชีวิตอยู่ เราก็ทำเราก็ทำต่อไป ทำต่อไป วันนี้หลวงพ่อจะเดินไปหน้าวัดแล้วฟังเสียง เสียงไก่เลยนะเสียงไก่เลยเออเข้ามาด้วยนี่ เข้ามาเที่ยวนะ เข้ามาเที่ยวด้วยเข้ามาเที่ยวด้วย จริงๆหลวงพ่อไปหลายแห่งเมื่อวานหลวงพ่อไป <coughs> ไปธุระกว่าจะมาถึงที่นี่นะ จริงๆนี่คือในส่วนธุระที่หลวงพ่อไปจังหวัดบึงกาฬมานะ ไปนู่นไปถึงอำเภอสังคม มีแวะไปไปแวะไปวัดผาตากเสื้อที่อำเภอสังคมนะ แล้วก็ไปเยี่ยม ลูกน้องเคยอยู่กับหลวงพ่อไม่เจอท่านนานแล้ว ท่านก็ขาดการติดต่อไปหลายปีเพราะว่าเพราะว่าท่านบอกว่าท่านลืมเบอร์โทรศัพท์ ไม่ใช่จริงๆก็ใช่ว่าลืมก็ใช่แต่หมายถึงว่าทุกทุกวันนี้นะ โจรผู้ร้ายมันชุกชุมนะ ท่านไปบิณฑบาตขโมยโทรศัพท์ขโมยไปข้อมูลเลยไปหมดเลย ข้อมูลไปหมด ข้อมูลไม่เหลือเลย ก็เลย จำไม่ได้ จำไม่ได้อันนี้หลวงพ่อมาป้ายวัดน้ำอาจจะมืดนะนะ วัดบุปผาวนารามนี่ นี่ วัดบุปผาวนาราม บ้านห้วยดอกไม้ บุปผาก็ดอกไม้น่ะเนาะถ้าพูดถึงตามหลัก อย่างเงี้ย เพื่อนสัตว์โลกเข้ามาด้วยอันนี้หน้าบริเวณ หน้าวัด ก็มีเสียงไก่บ้างเนาะมีเสียงไก่บ้าง เดี๋ยวหลวงพ่อดูดูป้ายดูอะไร ป้ายวัด แสงสว่างไม่พอก็น่าจะก็ก็มืดหน่อยเป็นธรรมดา นี่คือประตูโขงนะ ประตูโขงทางเข้าวัด ทางเข้าวัด ทุกวันนี้มัน หลวงพ่อว่ามันทันสมัยนะ อยู่ที่ไหนก็เชื่อมต่อแล้วก็ดูกันได้เลยได้เป็นต้น วันนี้หลวงพ่อมาช้าหน่อย เพราะว่าหลวงพ่อจะเตรียมการไปที่ ไปบึงกาฬแล้วก็มากลับมา มาฉันอยู่นี่แหละแล้วก็ มาวางศิลาฤกษ์ วางศิลาฤกษ์ ก็ติดตามเนาะติดตาม เกือบทุกอย่างถ้าพูดถึงตามหลักนี่นี่อนุสาวรีย์หรือที่เก็บอัฐิเนี่ย นี่เป็นเครื่องเตือนเตือนสติเราได้นั่นเนี่ย คนที่ล่วงไปหล่นไปคนที่ตายไป ก็ก็เหมือนกับหลวงหลวงปู่หลวงพ่อท่านล่วงลับดับไปนั่นแหละ ท่านก็ตอนที่เผาศพบ้างทำตอนนี้ครบรอบทำบุญร้อยวันเลยนะแล้วก็วางศิลาฤกษ์ วางศิลาฤกษ์ เจดียสถาน เจดียสถานนี่ท่านท่านท่านกล่าวไว้สมัยพุทธกาลนะนะ เป็นสถานที่ต้องคือเรา เราดูด้วยตา ถาวรวัตถุดูด้วยตาน้ำเชื่อมทางด้านเชื่อมโยงทางด้านจิตใจ หลายผู้หลายคนด้วยกันได้มาได้มา ช่วย ออกทรัพย์ คนละคนละเล็กละน้อยจริงๆไม่เล็กไม่ไม่เล็กไม่น้อยนะ มากเลยนะมันมากด้วยมันล้นด้วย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 หัวใจเราเนี่ยด้วยหัวใจของเรา อันนี้ศาลาจะมืดหน่อยนะ ถ้าหลวงพ่อมีเวลาตอน ตอนสายหน่อยก็จะ หลวงพ่อจะไลฟ์สดอีกรอบรอบหนึ่ง อย่างรถเนี่ย รถ จังหวัดบึงกาฬนะเนี่ยรถบึงกาฬ หมายถึงว่ารถเล็กๆนี่นะรถเล็กๆเนี่ย อันนี้ก็บึงกาฬอย่างเงี้ย เป็นยานพาหนะหลวงพ่อก็มาด้วยยานนี่แหละยานพาหนะนี่แหละ แต่มาหลายชีวิตหน่อย มาร่วมงาน อาจารย์ชาวลิตก็มาจากนู่น จากวัดป่า บ้านกระทุ่ม อำเภอห้วยทับทันศรีสะเกษท่านก็มา แล้วก็อาจารย์ ไกรภพธรรมทินโน ก็มา มา นัดหมายกันพบเจอกันเจอเจอกันที่นี่ เอาไปทำงานก็ทำคุณงามความดีอย่างไรอย่างไงก็ มันก็แสดงออกได้เห็นได้ชัดเลยแหละเห็นได้ชัด หลายสิ่งหลายอย่าง หลวงพ่อพูดอยู่เสมอว่าถ้าไม่เสียสละไม่ได้มานะ ขับเคลื่อนทีก็ ง่ายๆเป็นเงินเป็นทอง เป็นเงินเป็นทอง แต่สิ่งที่ล้นเหลือล้นหัวจิตหัวใจของเราเนี่ย ไอ้ล้นหัวจิตหัวใจนี่โอ้โหเนาะหลวงพ่อว่า ล้นทะลักมาด้วยคุณงามความดีไหม ล้นทะลักมาด้วยคุณงามความดี และหลายคนก็เคยมากับหลวงพ่อแต่มีภารกิจท่านไม่ได้มาอย่างนี้เป็นต้น หลวงพ่อมาเต็มคันรถเลยนะ เหมือนกับธรรมะตอนนี้ เวลาท่านจะจัดปฏิบัติธรรม ธรรมะถาวรนะเนี่ยเป็น เป็นธรรมะถาวรเนี่ย เรื่องนี้ คือแต่ตอนนั้นก็อยู่ในป่านี่แหละแต่ก็มาปรับเป็นลานธรรมไง เวลาท่านปฏิบัติธรรมธรรมะตอนนี้ก็อยู่นานนานแล้ว หลวงพ่อเที่ยวมาตั้ง ตั้งแต่ธรรมะใหม่ๆนะตอนนี้ก็เศร้าหมองไปตามกาลตามเวลาไง อันนี้คือเรื่องเล่าให้ฟังเนี่ยสถานที่ ประพฤติปฏิบัติสถานที่ ของผู้ประกอบคุณงามความดีทำคุณงามความดีแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ที่เรารู้เราเห็น ที่มันเกิดมันเป็นขึ้นมาเนี่ยมันเกิดมันเป็นขึ้นมา โดยน้ำมือของมนุษย์เหล่านี้นะโดยน้ำมือของมนุษย์ หลวงพ่อเดินไปแสงสว่างก็อยากจะ มองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะ ด้วยสายตา แต่ตาเนื้อนี่ตาตาเนื้อนะพูดถึงตาเนื้อ เราก็มองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่หมายถึงว่าถ้าตาใจ ตาใจมันทะลุทะลวงหมดตาปัญญามันทะลุทะลวงไปหมดนะต้องเข้าใจนะ ไม่ไม่ไม่มีอะไรปิดกั้น ตาปัญญาไปได้ ตาปัญญาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีอย่างเงี้ย แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คราวนี้ก็เช่นกันแล้วก็คราวต่อไปก็เช่นกัน คนทุกคนนะถ้าประกอบคุณงามความดีทำคุณงามความดีนี่ เราจะได้ความภาคภูมิใจมากๆเลยนะ มากๆเลย อันนี้ก็เฉกเช่นนี้ทำความเข้าใจที่สุดของมันก็ มันจะลงตัว ตอนนี้ก็ตื่นกันขึ้นมา ในพักผ่อนแล้วก็ตื่นขึ้นมา อย่างนี้ เราตื่นขึ้นมาแล้วทีนี้แต่กี้เราเราพักผ่อน รวมทั้งหลวงพ่อด้วยกายนี่ต้องการพักผ่อน กายนี้ต้องการพักผ่อน แต่หัวจิตหัวใจเราล้นเหลือตรงไหน อย่างนี้ หัวจิตหัวใจเราล้นนะ ล้น หลายสิ่งหลายอย่าง อันนี้ก็เรียกว่ายวดยานพาหนะ ยวดยานพาหนะ ที่ไปกัน เดินทางขับเคลื่อน ขับเคลื่อน หลวงพ่อถึงมาด้วยยาน <laughs> ด้วยยาน ยานพาหนะนั่นเอง มันช่วย ช่วยเราได้เยอะนะ แต่ต้องระวังนะ หลวงพ่อเดินทางทุกครั้งหลวงพ่อยังเก็บมาเล่าให้ฟังว่าอุบัติเหตุ อุบัติเหตุ เกิดขึ้นได้ แต่ทุกคนอยากจะเป็นไหมเนี่ย ทุกคนอยากจะเป็นอยากจะได้อยากจะรับไหมไม่ ไม่เลย อย่างนี้ก็เป็นที่พัก อันนี้เป็นที่พักนะ หลวงพ่อพักอยู่ในนี้แหละเมื่อคืนก็พักอยู่ในนี้ อันนี้ก็เช่นกัน ถ้าพูดถึงตามหลัก ตามหลักนะกล่าวถึงงานศพด้วยทีนี้งานศพ พรุ่งนี้ก็เผาศพอยู่ที่อำเภอ เชียงยืนนะ จังหวัดมหาสารคาม เป็นคุณแม่อายุเก้าสิบกว่าปีแล้วนะ เป็นคุณแม่ผู้ให้กำเนิดแก่ หมอ หมอวรเชษฐ์ พรุ่งนี้ หลวงพ่อก็ไปงานนั่นนะในโลกนี่เนาะ เรื่องนั้นเรื่องนี้บ้างอะไรบ้างทั้งเยอะแยะไปหมดใช่ไหม แต่สรุปให้ได้นะในชีวิตของเรา อันนี้นี่นี่เป็นเครื่องเตือนสติเรานะ โลงเย็นโลงเย็น โลงเย็น จะยืดอายุออกไปหน่อยอายุอายุสิบศพที่เน่าแล้วเนี่ยหมายถึงมายืดไปหน่อย ถ้าใส่ นี่แหละ สติปัญญาหรือ สมองของความเป็นมนุษย์ของคนเนี่ย นี่เขายังเขียนไว้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายแด่ วัด โอ้มามอบต่อนี่ ถวายวัดหนึ่งมามอบต่อ จากเมืองขอนแก่นนั่นมามอบต่อ อันนี้หลวงพ่อชอบชอบชอบเท่าจะ ประกอบนะ ประกอบด้วยสติด้วยปัญญาวิธีคิดของเรา วิธีคิดของเรา จะได้เข้าใจ จะได้เข้าใจจะได้รู้ว่า เครื่องเตือนสติพูดถึงความตายสบายนักถ้าเขาเราเข้าใจนะ ถ้าเราไม่เข้าใจก็ยุ่งเลยทีนี้ไปพูดถึงทำไม ความตาย อย่างไงอย่างไงก็แน่นอนที่สุดนะ ความตายความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย ไม่ตายแน่ๆแต่บางคนบอกโอ้ ถ้าทำชั่วไม่ตายดีแน่ๆก็ใช่เลยนะ ใช่เลย ก็พระเณรท่านมารวมกันมารวมมารวมกันอันนี้ อันนี้ลูกบางลูกนิมิตอยู่ได้นานนะ อยู่ได้นาน แต่ไม่ สิ่งที่ไม่มีชีวิตไง ไม่มีชีวิตลูกนิมิตนิมิตหมายอะไร นิมิตหมาย ถ้าพูดถึงตามหลักธรรมะตรงนี้เป็นเจ้าของสถานที่เจ้าของสถานที่ไปไหนแล้ว ไม่อยู่ชั่วคราว ไม่ได้เอาไปด้วยหรอกท่านท่านล่วงลับดับไปท่านก็ไม่ไม่ได้เอาไปด้วย ไม่ได้ไปด้วย อันนี้คือยานปัจจุบันยานพาหนะ ยานพาหนะ อันนี้มาจาก เดี๋ยวหลวงพ่อ จะพูดถึงวัดซะหน่อยเนาะวัดวัดดอยแสงอรุณอำเภอนาด้วงจังหวัดเลย อันนี้หลวงพ่อเคยไปนะเคยไป เพราะคุณเคยกับเจ้าวาดท่าน ท่านมาเป็นแม่งานอยู่ตรงเนี้ย หลวงพ่อเป็นแม่งานไม่ค่อยเป็นนะ <laughs> ไม่ค่อยเป็น งานก่อสร้าง <coughs> ถ้าพูดถึงตามแล้วไม่ค่อยเป็น แต่หลวงพ่อทำอย่างอื่นทำอย่างอื่น คือ ไม่ให้เสียเขาบอกไม่ให้เสียชาติที่เกิดขึ้นมา เป็นมนุษย์เนี่ย ดำรงคงไว้เขาบอกว่าทำคุณงามความดีเพิ่มเติม เพิ่มเข้าไปเติมเข้าไป เพิ่มเข้าไปเติมเข้าไป อย่า อย่าไปคิดอย่างอื่น คิดว่ามุ่งหน้า มุ่งหน้ามุ่งตาประกอบคุณงามความดี ท่านทำไปแล้วท่านไปไหนก็อย่างที่หลวงพ่อบอกท่านก็ ล่วงลับดับไปไง ตอนนี้ก็เป็นเมรุเผาศพ เมรุเผาศพ อย่างเงี้ย ดู เป็นเป็นเครื่องเตือนสติเราเป็นเรื่องบอกกล่าวเราว่า สิ่งเหล่านี้เราคง เราคงต้องเจอแน่ๆไม่ใช่เจอแน่ๆนะมีพันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยมันทุกคนก็ต้องเป็นลักษณะแต่ ตอนที่ดำรงชีวิตอยู่เนี่ย ประกอบด้วยคุณงามความดี เห็นคุณงามความดีมีคุณค่า ไม่ใช่เห็นความชั่วมีคุณค่านะ เห็นคุณงามความดี กินคุณงามความดีเถอะทำคุณงามความดีเถอะอะไรลักษณะ มันทิ้งมาเยอะ บางสิ่งบางอย่างบางทีเราไปหมัวเมาประมาทในชีวิต มันยังไม่เข้าที่เข้าทางไง บางทีก็บอกเตรียมการก่อนรอก่อนอายุเท่านู้นเท่านี้ ถึงจะเข้าวัด เข้าวัดบางทีก็ไม่ถึงวัด ไม่ถึงวัด คือ ไม่ได้เข้าไปวัดคุณงามความดีไง วัดคุณงามความดี วัด ในดวงจิตดวงใจของเรานี่แหละ วัดในดวงจิตดวงใจของเรา หลวงพ่อเห็นภาพแม่ครูแม่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยอันนี้หลวงปู่ชา อันนี้หลวงพ่อทองพูน อันนี้หลวงพ่อทองพูน สิริกาโมนะหลวงพ่อเคยไปที่ภูกระแตนี่ตรงนี้ ตรงนี้ภูกระแตตรงนี้ก็เหมือนกัน อันนี้หลวงพ่อ หลวงพ่อภูยะอูน หลวงพ่อทองใบ พระพัสโล เคยไปที่วัดหาหลวงพ่ออยู่นะ ปฏิบัติเคร่งมากเลย เคร่งมาก ท่านไป ที่มหาสารคามท่านแวะหลวงพ่อ ท่านแวะหลวงพ่อ อันนี้หลวงปู่ชอบ หลวงพ่อก็ทันท่านอยู่นะหลวงปู่ขาวอย่างนั้นปู่ขาวนาลโย หลวงปู่ชอบฐานสโมอันนี้หลวงพ่อพุทธทาส แต่หลวงปู่มั่นทีนี้หลวงปู่มั่นเนี่ย อร่อยพระสายกรรมฐานหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เป็นคนอุบลนะท่านเป็นคนอุบล อันนี้ไม่ทันท่านเผาศพไปแล้วเมื่อปีที่ตามนั้นนะ ท่านเผาศพไปเมื่อปีสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสองอันนั้นพูดถึงหลวงปู่มั่นอันนี้หลวงตามหาบัว หลวงตามหาบัววัดป่าบ้านตาดเมืองอุดรธานี อันนี้หลวงปู่เทศวัดหินหมากเป้ง เมื่อวานหลวงพ่อก็ไปผ่านไปไปที่นั่นวัดแถววัดหินหมากเป้งกันเมื่อวาน ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ตอนนี้ไม่ละสังขารเนี่ย หลวงพ่อเจอท่านบ่อยนะไปกราบท่าน ไม่ต้องมาหลวงปู่เทศเนี่ยหลวงปู่เทศเทศรังสี ท่านเคยอยู่ภาคใต้อยู่เกาะภูเก็ตบ้างอยู่นู่นโอ้ ตั้งหลายปีนะ ตั้งหลายปี อันนี้ก็เรื่องเล่าให้ฟัง เรื่องเล่าให้ฟัง คือหลวงพ่อทันท่านอยู่อย่างภูเขาเป็นต้นแต่ก็ สุดท้ายเป็น เป็น ปัจฉิมวัยแล้วแหละปัจฉิมวัย วัยสุดท้ายของชีวิตแล้ว เราก็ไปกราบท่านกราบคุณงามความดีกราบหลวงปู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เป็นรุ่นพี่เรานะ เราเป็นรุ่นน้อง อาจจะเป็นรุ่นน้องสุดท้องก็ได้นะ รุ่นน้องสุดท้องก็ได้เป็นต้นก็ ก็ต้องมาทำความเข้าใจ ขณะที่เราทำความเข้าใจแล้วทีนี้เข้าใจหรือยัง ว่าสิ่งเหล่านี้ทิ้งไว้ในโลก เข้าใจหรือยังสิ่งเหล่านี้ ติดตามตัวเราไปไม่ได้ มีแต่บุญกุศลเท่านั้นจะติดตามเราไปได้ สถานที่ปฏิบัติธรรมตรงนี้สถานที่ปฏิบัติธรรม ก็คนจัดขึ้นมาทีนี้ คนจัดขึ้นมา อันนี้ก็ พระปฏิมากรพระพุทธรูปพุทธปฏิมา องค์ ปั้นขึ้นมาสร้างขึ้นมาเพื่อเป็น อนุสรณ์สถาน อนุสรณ์นะได้กราบไหว้ ได้บูชาเป็นต้น อันนี้ก็เช่นกันเนาะ หลวงพ่อกลับไปนี่ก็หลวงพ่อจะไปงานศพ หลวงพ่อชอบเล่าให้ฟังนะพูดไปก็กลับมางานศพนี่แหละ ล่วงไปหล่นไปจริงๆนะชีวิตของคนเราจะคุ้นเคยเราจะรักใคร่ชอบพอกันขนาดไหนก็ช่าง ก็ไป ไปตามวาระนี่เนี่ย ที่แท้จริงเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ หลวงพ่อวกกลับมาธรรมะอีกทีนึง จะได้เก็บภาพไปดูไงเก็บภาพไปดู ตั้งนานแล้วตั้งอะไรว่าตั้งต่างงานจะตั้งนานแล้ว จนชำรุดไปถ้าไม่ใช้ปูนเนี่ย ตากแดดตากฝนอยู่ตรงนี้ ก็ไปตามอายุไข ไปตามอายุไขเลย อย่างนี้ เกือบทุกอย่าง ถ้าเรามาทำความเข้าใจอย่างเงี้ย ทำความเข้าใจอย่างนี้ อันนี้ก็เช่นกัน เออแต่คิดเนาะอันนี้คือภาพนะ เก็บภาพ เก็บภาพไว้ดู เก็บภาพไว้ดู มีแสงสว่างพอ นี่ภูมิปัญญาชาวบ้านภูมิปัญญาของคน เนี่ยเราคิดถึงไหม ที่วาดอยู่ตรงเนี้ย บางที เป็นภาพวาดตรงนี้ เราอาจจะทำไม่ได้นะแต่เราก็ชื่นชมใช่ไหม เราก็ชื่นชม ชื่นชมฝีมือเหลือเกิน อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยที่เป็นภาพตรงเนี้ย ภาพฝาผนัง ก็ วาดแบบธรรมชาติเลยเนี่ยมี อันนี้หลวงพ่อ อธิบายสัตว์นี่นกเขานกเขาหรือนกเหยี่ยวนกเขาเนี่ยตรงเนี้ยอันนี้งูรูปงูตรงเนี้ยอันนี้ก็นกอีกแล้วนี่นก อันนี้ก็ภาพนก อันนี้ภาพกระต่าย ภาพกวางภาพกระรอกอยู่นั่นกระรอกกระรอกเนี่ย ที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ย อันนี้กระรอกกระรอกกระแต อยู่ที่วัดบึงก็เยอะนะ อยู่กับหลวงพ่อ หามาหาอาหารมาฝากเขาเกือบทุกวัน เกือบทุกวันอันนี้ก็สถานที่อีกที่หนึ่ง ที่ ชาวพุทธเราหรือ ผู้ประกอบคุณงามความดี ผู้ประกอบคุณงามความดี ได้ทำความเข้าใจ อันนี้คือลูกนิมิตลูกที่หนึ่งลูกที่สองลูกที่สามลูกที่สี่ ลูกที่ห้าอยู่ตรงกลางเนี้ยอยู่ตรงกลางนี่ลูกใหญ่หน่อยนี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่มีเก้า มีเก้าลูกด้วยกัน เขาเรียกว่าห้อยตองแต่งอยู่ตรงนี้ ห้อยตองแต่ง เอาไปฝังไว้เป็นที่ระลึกเป็นนิมิตหมาย ก็จะลึกบันทึกเอาไว้ ว่าทำอนุชนรุ่นหลังเกิดขึ้นมาไปค้นดูที ค้นดูก็เออเป็นลักษณะอย่างนี้ บรรพบุรุษ รุ่นเราเนี่ย รุ่นเรา หลวงพ่อก็มารู้มาเห็นมาร่วมงาน ต่อไปก็เป็นอดีตทีนี้เป็นอดีตนั่นเข้านั่นเข้า เราจะเก็บอะไรไว้ในความทรงจำของเรา เราจะเก็บเอาไว้อะไรไว้ในความทรงจำของเราอันนี้ก็เช่นกันทีนี้ คุณงามความดีนั่นแหละ คุณงามความดีฝังจิตฝังใจเนาะ คุณงามความดีฝังจิตฝังใจ ฝังลงไปลึกนะฝังลงไปลึก ฝัง อย่างรากลึกเลย อืมอย่างรากลึกเออแต่กี้หลวงพ่อดูทางท้าย รถ บัสดอยแสงอรุณ จังหวัดเลย ของจังหวัดเลยเลยนะเนี่ย อันนี้แหละหลวงพ่อถึงว่าเออ หลายสิ่งหลายอย่างนะความคุ้นเคย ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งเนอะความคุ้นเคยที่มองเห็น เหมือนกับตอนนี้ได้ยินเสียงสัตว์ เสียงสัตว์โลกมันเขาเห่าเขาหอนบ้างอะไรบ้าง เขาเห่าเขาหอน เขาเห่าเขาหอนเนี่ย หัวจิตหัวใจของเราเนี่ย เราอะไรไหมบางทีเราก็เกิดความรำคาญไงบอกว่าเออเกิดความรำคาญ รำคาญเหลือเกิน แต่เราเคยรำคาญตัวเองบ้างไหมแต่น้อยนะบางที <laughs> เรารำคาญตัวเองน้อย แต่รำคาญคนอื่นสิ่งรอบข้างเราด้านรำคาญอยู่นั่นแหละรำคาญนั้น เราทำความเจ้าเข้าใจนะ ต้องมีธรรมะนะเข้าใจ เข้าใจ เราพ่อหยิบเอาเครื่องดื่มมาตรงเนี้ย เครื่องดื่มมา โอ้ยนั่นเห็นไหม ตรงนี้ก็เป็นภาชนะ สำหรับของของของกินของกินทางกายนะของดื่มของกินของใช้ บำรุงร่างกาย บำรุงแล้วอยู่เพื่อทำคุณงามความดีเนาะ เมื่อก่อนนี่กินข้าวเวลากินข้าวเขากินอยู่คันนาบ้างอะไรบ้าง รุ่นที่เราเป็นเด็กทุกวันนี้ครบถ้วนบริบูรณ์หมด มีโต๊ะมีตั่งมีก็อุ้ย เครื่องอำนวยความสะดวกจึงเยอะเหลือเกิน นะเยอะมาก เอาวันนี้หลวงพ่อลาไปก่อนนะตอนสายๆหน่อยถ้ามีเวลา <coughs> หลวงพ่อจะมาพูดถึงเรื่องนี้อีกทีนะ แต่ตอนนี้ ได้เวลาไปภารกิจอย่างอื่นแล้วก็ แสดงออก แสดงออกได้หลายเรื่องตอนที่เรามีชีวิตอยู่เรามีแข็งเรามีกำลังแข็งแรงนี่นะสู้ต่อไป ขอทุกคนสู้ต่อไปนะ รักษาคุณงามความดีเอาไว้ เราพ่อจะมาเล่าละเอียดอีกทีว่าเดินทางไปไหนไปแวะที่ไหนบ้าง แวะท่านสมชาติวาทกาโม อยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ ก็มาที่นี่ สาธุนะหลวงพ่อลาไปก่อนสาธุสาธุสาธุ